มาต่อกั๋นด้วยมะม่วงหาวมะนาวโห่ดองน้ำผึ้งนะเจ้า มีพี่ FC เปิ้นบอกว่าดองแล้วมันขึ้นฝ้า มันขึ้นราอี้นะ มันบ่ขึ้นนะคะ เพราะอันดองหลายรอบแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่ว่าเราใช้น้ำผึ้งแท้ 100% หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือสายสุขภาพนะคะ แต่ถ้าใผกิ๋นสุราบ่ได้ก็มาเน้นเป๋นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเพียวๆ กับมะม่วงนะคะ คือเทใส่กระปุกหรือกระป๋องนะคะ แล้วก็เทให้ท่วมมะม่วงแล้วก็ทิ้งไว้ 2 เดือนเป็นอย่างน้อยหรือว่านานกว่านั้นนะคะ เวลากิ๋นเฮาก็กิ๋นแต่น้ำนะคะ เนื้อบ่กิ๋น อ่ะ เนี่ยค่ะ เป๋นน้ำนะคะ มันจะมีความเหนียวหนืดละ นะ มันยังมีความเป๋นสีทองของน้ำผึ้งนะคะ แต่มันจะบ่มีความเหนียวนะคะ อันนี้คือรสหวานทานง่ายอร่อยนะคะ อันนี้คือสายสุขภาพเนาะ กิ๋นวันละเป๊กเพื่อสุขภาพนะคะ คุณประโยชน์เยอะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะ ส่วนอันนี้กิ๋นเพื่อความบันเทิงแล้วก็บำรุงร่างกาย